ไหนคุณครูไม่รักษาตามสัญญาเลยครับ
อุ้ยรอก่อนได้ไหมคะเลื่อนอีกนิดนึง
รอยังไงล่ะคุณครูทำไมพูดไม่รู้เรื่องนะครับ
อีกแค่ไม่กี่วันสิ้นเดือนเงินเดือนออก
คุณสัญญาแล้ว เป็นถึงครูบาอาจารย์
อุ้ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
มันใช้จ่ายเยอะรอสิ้นเดือนก่อนได้ไหมคะ
แล้วเวลาเอาทำไมไม่อย่างนี้วะ
เมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นในโรงเรียนให้แจ้งผู้อำนวยการโรงเรียนให้ทราบโดยทันที
แกงตรงนี้มายิงคุณครูแล้วค่ะ
ใจเย็นเย็นเย็น
สองคนค่ะผอ.
อ๋อเหรอ ไหนไหนไหน
จำไว้นะความหลังที่ยังมีให้อีก
โอ้ยสิ้นเดือนค่ะสิ้นเดือน
ดู
เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น คุณครูและนักเรียนควรปฏิบัติดังนี้ คุณครูต้องตั้งสติและรีบวิ่งไปปิดประตูให้เร็วที่สุด ทำการล็อกประตูหน้าต่างให้แน่นหนา ตรวจสอบสมาชิกนักเรียนในชั้นว่ามีจำนวนครบหรือไม่ แล้วพานักเรียนก้มต่ำไปหลบที่มุมใดมุมหนึ่งของห้อง
ค่ะฮัลโหลค่ะผู้ใหญ่ใช่ไหมคะผู้ใหญ่หมู่บ้านใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่7 แล้วคะ
ใช่พอดีเจ็ดเหตุด่วน
ตอนนี้ ที่โรงเรียนมี
ให้มีการติดต่อสื่อสารไปยังผู้ใหญ่บ้านและแจ้งรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ให้รีบพานักเรียนออกจากจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุด
ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังคุณครูทุกท่านแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้บริเวณโรงเรียนของเราเกิดไฟไหม้นะครับ ให้คุณครูและนักเรียนทุกคนนะครับ ปฏิบัติตามกฎของการหลบภัยไฟไหม้นะครับ ไปอยู่ที่จุดรวมพลเดี๋ยวนี้เลยครับ
จากนั้นกดปุ่มแจ้งเตือนภัยและสับเบรกเกอร์เพื่อตัดวงจรไฟฟ้าในโรงเรียน ให้นำนักเรียนออกจากอาคารโดยเร็วที่สุดไปที่จุดรวมพลสถานที่ที่ปลอดภัย โดยที่คุณครูนั้นต้องเป็นคนตรวจสอบและออกเป็นคนสุดท้ายเสมอ จัดแถวแยกนักเรียนแต่ละชั้นอย่างเป็นระบบและเป็นระเบียบ ตรวจสอบสมาชิกนักเรียนในชั้นว่ามีจำนวนครบหรือไม่ เมื่อดำเนินการเสร็จทุกขั้นตอนแล้วให้รอเจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงในการระงับเหตุไฟไหม้
พยาบาล บ้านนกลาครับพอดีเกิดเหตุอยู่โรงเรียนครับ
ใช่ไหมคะ พอดีเกิดเหตุด่วนค่ะไฟไหม้ที่โรงเรียนนะคะ
พอดีไฟไหม้อยู่โรงเรียนนะครับเด้อพยาบาลช่วยแจ้ง
ค่ะอยากช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ดับเพลิงของอบตนะครับด่วนนะครับเด้อ
เหตุการณ์ไม่คาดคิดและภัยอันตรายต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ทางโรงเรียนบ้านขี้นาคของเราได้มีการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับนักเรียน โรงเรียนบ้านขี้นาคขอขอบคุณครับ